เขาไปเขาไปจะเรียกว่าจอดแล้ววันนี้
ครับจอดแล้ว
ทำงานหนักได้
เห็นยังไงเดี๋ยวยังเห็นรถเลยไหวเลย ซอยตั้งอย่างในบ้าน
จอด
สวนยางให้แล้ว
มันว่าโดนหลอกเป้ามัน ติดติด เงี้ยมองว่าหนังมาก
มีเครื่องที่หมูมีใจ
เก่งมีใจบ่มีใจบ่ มีใจ
มันฆ่าเปิดเพื่อน มันว่าเวิร์ใส่ ตัวนี้มันติดแล้วขึ้นไป ไปพุทธ ที่เอามัน
ครับ
อืม
เอา
พระ อืม นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แสงเทียน
แสงเทียนสองสองพันปีที่ทอดอยู่ ใกล้จะดับ สิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า
อี
เทียนคงดับ ทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปี ที่ทอดอยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คำพี
แส
แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่า สรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์
ว่า
ภาวนา ว่า พุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอ นอบน้อมสัพพัญญู
แป
แปดหมู่น้อมถวายไว้ในกอง องค์พระธรรม
โอ
องค์นามคือพระสงฆ์องค์คำไหว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรม ปานมไหว้ สู่นิกร
ด
ดอกสอนสันถึงมา ทำจำปา และกังเก วิเศษกา ลนา อินทาวา และดาวเรือง
สา
สันเลียงไหว เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ล ของข้าเถิด อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยายรถน้ำมันเลยได้ ก็ที่ได้รถน้ำมันเนาะ อืม น่าจะพิเศษ
อันนี้ก็
อืม บทออก มันเพื่อนมันมามันมามันว่าปูปล่อยผมเนี่ยปูมัดผมอ่ะ โอ้ย ไอ้เราบอกมันเจ้าที่เหตุให้เรายาก มัน มันมีผู้ผู้ชายคนหนึ่ง คำสั่งคำสั่งมา บอกหนู มาเหตุมันว่า เจ้าเป็นบ้า ปล่อยเนี่ยกูปล่อยหนูเนี่ย
อยู่ใส่อยู่ใส่เส้นเท้า
คือว่าเขาไปเหตุเนี่ยปล่อยเนี่ย
มัน มันนั่งมา
ใส่เส้นเท้า
อืมปล่อยหนูเนี่ยอยู่ อยากมันตาย ก็เลยปลดปล่อยมา
เอ็ดเขาอีคือเก่า
เออไปเลยเขาบ่มีเนี่ย
อืม แล้วก็บอกเขาก็ละสอนเขาก็
โอ้ยไปเอ็ดเขาคือเก่า
สอนมันว่าเออ
สอนแล้วเนาะ
สอนแล้วว่านี่
ว่าบอกให้ไปอีกเขานะ
ไปจะไปเห็นเขาเลยก็ไปเฮ็ดนี่เขามาหากูว่ากูบ่ไหวกูขากินเขาเรียกว่าบอกมัน มันว่ามันกราบมูศิลาที่คือบ่ฟังมันก็ประกันนั้นว่า ที่เป็นผัวมัน
บัวอะไรบัว
เพราะว่า
ยานเขาก็
กูบ่อยากให้มันได้มูล
เขาก็โทษดึงไว้อีกคือเก้านั่นแหละเนาะบังคับ
คอยว่าแม่นผัวมันบ่อยากให้ได้ได้มูลเนี่ย
บังคับคือยา โอ้
เจ้าบ่เจ้า อืม ป่านนี้เนี่ยไปเอาของมาถกกันอีกบาทนี่เมียน้อย
ลูกกัน น้องสะใภ้เล่า
อืม
เราเอานะน้องสะใภ้ทางหลัง ดีดีเรา โอ้ ไปทางความนี้เลยเนาะเออทางความ
เออ
ป่านนี้
นี้
ไม่น้อย
เรื่องนี้
เออมีน้อย
ไม่น้อย
เรื่องนี้เราว่ากูกูเฮ็ดหยังให้เขากูบ่เฮ็ดหยัง มันออกหัว กับผัวมัน
เห็นไหม
นั่นเดี๋ยวกระถาตัวนี้มันติดวาดมันเนี่ยจักว่า
ไปฟาดบักนั้นเลยเนาะบักจนอยู่ใกล้อยู่นะ
อืม
หลังบ้าน หลังบ้านอันนี้บอกอยู่หลังบ้าน
อืม
ไม่ของหน่อย
บักนี่แล้วมันโตนี่แล้วมันไปบังคับมันเนี่ยนี่เจ้าจังว่ากระถามัน
อืมน้อย
มันออกหัวมันว่า อยู่เคยออกหัว
มันย้อนขึ้นไปหาเจ้าของมันก็พูด
อืม
ใกล้บ้านใกล้ ใกล้บ้านใกล้ไปก็ไปดี
อัน อันพวกนี้มันเสียว่าเสียเลยว่า
ว่าคนที่โบเจอนะ
เออเสียเลยเห็นเอาแบบเป็นที่เราบอกหัวเอารุ่น
โอ้ ย่าคณะบ้าน
อืม
อย่าให้ยาผมรู้นะ
หลอกมันจะเลี้ยว
เพราะมันมาสกิไว้อย่าให้ยาผมรู้นะ
อืม
เราพูดอะไร
ยาที่อย่าไม่รับฟังเรื่องอะไร
อืม
อืม
อย่าไม่เชื่อเรื่องอะไร
อืม
เราโทษมาก
ใจที่แบบ
เราโทษมากว่าเขาออกหัวเขา
ลูกชายยาที่เป็นนี่นะ
เขาเดียว
ครับ
มันมาเอาเลี้ยงมานี่นะมันเห็นกับตาปกติผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มันว่า มันมาเห็นกับตาเลยแม่มัน ห้องลูกหลานเขาก็ห้องอีสติโคอยู่อย่างเขา
มันว่ามัน นี่เราว่าผู้หันนั้นกระถาผู้ข้อมีนี่นั่นละให้ผู้ควายเขาเนี่ย
อยู่ในวัดนี้ มันมาเห็นกับตา
อืม
นั่น
ตอนนี้มันจากที่มันเจ็บแผลนี่นะหายเข้าไปแล้วมันหาย
ตัวอะไร แต่สิ่งว่าดีกับมันก็มากมันสิเป็นเลยมันบริเวณเนี่ยเจ้าเนี่ยมันก็มันเลี้ยวแต่เข้าใจว่าว่า
เขาเอ๊ะ คนทางหลังบ้านมันเป็นน้องชายเอื้อยที่เป็น นี่หาของรับของนี้ยาเขมรน่ะ
เออ เออมือนี่ก็สิรถมนต์ให้ผู้หนึ่ง
สาเหตุ ของโบนี้เรื่องมูล
นาแดงเนี่ย
เรื่องมูลเรื่องมูล
อืมนาสีช้ำนาเป็นช้ำเป็น
แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เดียว นะมันก็ช้ำ
ยังมรดกมรดก
นะ อันนั้น ยะถาวะริวะหังปุราปะริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติเอติตังปฏิตังตุมหังอิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขิติกาโยโกภวะอะภิวาทนาสินิสาจังพุทธวะจะยิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ภะวะตุสัพพะมันตังรักขะตุสัพพะ วะตา สัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโตติวะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสะโตติวะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโตติ ภะวันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเขมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาเร็วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสัพพะเจ้าป่าป้านาภัย ผู้ผีปีศาจงูเปรตงูอาสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้อยู่นี้ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราได้ได้รับความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา
พุ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ท ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อัน
อันทธานิ
ทะ
มายังพันเต อานุสามะ พระหุกิจยามยัง พระหุกาลนิยา
ยะถาราหุปัมหิตะราหุยะถา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต
บ้านพุทธด้วยล่ะ
ครับ
เมนุ เอารถมานะไป
ครับ
อันนี้มนต์อันเข้าไปนิมนต์หลวงตา
ซ่อมอยู่ครับ
แม่จ้า
มันไปไปในโขง
วันพุธวันพุธ หัวหน้าบอกเรา
มันพุธเดี๋ยว
บอกหัวหน้า
อ่า
ถ้ารถทั้งที่เราไปเรียกว่ายากเรา
รถกับอันนั้นรู้กับว่า วัดป่าเราทำก็ได้ผู้บาผู้เดียว ที่จะเข้าเป็นภาษาเข้านะ
อืมอืม
มันไม่ได้ลงความคิดคือหัวให้กายาผู้เจ้านะ
อืม
นี่เก็บมาสี่มือเลย
โอ้
มาเก็บบ่
ปีหนึ่งปีสองมาก็เก็บ
เออ
นะ
วันนี้เป็นเรื่องของมันแบบว่าได้ถาม
สันเขาจังสันจังเบา
ได้ถาม
เขาสันจังเบา เกี่ยวเขาจังเบาจังเข้าเก็บเด็ด
ครับ ครับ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  ครับ